Let's get ready to rumble!
คิ้วออกเพราะวันนี้ คิ้วใส่คิ้วเข้าไปใส่คิ้วเข้าไปอ่ะ
ก็มีทรงผมที่
อันนี้ปาก โอ้ย
อธิบายได้นะครับว่าเราวาดอะไรอยู่
ตอนนี้นะครับผมวาดจากข้างล่างขึ้นบนครับเพราะผมว่าวาดจากข้างบนลงล่างมันง่าย
นี่มีปืนด้วย
บรรยายว่าอะไรดีครับ พระเทพอะไรเงี้ย พระเทพต้องมีหนวดที่ดูปลอมมากๆหนึ่งหนวด
แต่แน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 ่ แน่ สำคัญที่สุด
สักครู่นะครับขออีกหน่อย
นี่หมดเวลาครับ
ดูออกไหมว่าเนี่ยเป็นคน
พี่โน่บอกนิดนึงครับพี่โน่ว่าอะไรอยู่ครับแล้วก็
อ่ะ
โชว์รูปให้คนดูกล้องกลางนะครับ
อ่ะ พระเทพ
กล้องกลางนะครับ
นี่ครับ
อาจารย์ถวัน วาดเอง
อันนี้เป็นศิลปะชั้นสูงนะครับ
คือเสือมเหสวนครับ
<laughs> เหมือนป่าวะไม่เหมือนเลย